ขั้นตอนการเข้าและออกโรงเรือนไก่เนื้อ บริษัทเอเนอร์ยี่ฟาร์มจำกัด ถอดรองเท้าที่สวมไว้นอกเขตกั้น สวมรองเท้าบูทโดยเท้าไม่สัมผัสพื้น ล้างมือตามวิธี 7 ขั้นตอน 1. ล้างด้วยน้ำและสบู่ฆ่าเชื้อใช้ฝ่ามือถูกัน 2. ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว 4. ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ 6. ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 7. ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ ควรล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งสกปรก ออกจากห้องน้ำและก่อนปรุงอาหารรับทานอาหาร
จุ่มรองเท้าด้วยน้ำเปล่า จุ่มรองเท้าด้วยยาฆ่าเชื้อ สเปรย์มือด้วยแอลกอฮอล์ความเข้มข้น 70% ก่อนเข้าโรงเรือน หลังออกจากโรงเรือน จุ่มรองเท้าด้วยน้ำเปล่า จุ่มรองเท้าด้วยยาฆ่าเชื้อ
ล้างมือตามวิธี 7 ขั้นตอน ถอดรองเท้าที่สวมไว้ในเขตกั้น